เคยตั้งใจทำคลิปมากๆ แต่ไม่มีคนดูไหมครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ใครหลายคนก็จะท้อใจในการสร้างตัวตนถูกไหมครับ แต่แน่นอนครับ การที่ไม่มีคนดูคลิปเรามันมาจากหลายสาเหตุนะครับ ซึ่งโอป้าขอหยิบบางประเด็นมาเล่าให้คุณฟังนะครับ มันหมายความว่าเรามี message ที่ไม่ตรงกับลูกค้าของเราหรือกลุ่มเป้าหมายของเราครับ message ก็คือสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณแสดงออกนี่แหละครับ ที่มันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากรู้ หรือเขาไม่ได้อยากฟัง อันเนี้ยเขาก็ไม่ฟัง หรือคุณไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับเนื้อหาคุณทันที เวลาที่คุณไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใครถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ยข้อต่อมาก็คือในเรื่องของเนื้อหาของคุณมันมีคุณภาพหรือเปล่า มันมีสาระ มันมีความรู้ มันมีประโยชน์อะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า แน่นอนครับ บางทีเนี่ยถ้าเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเขา ไม่ใช่ปัญหาเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องดูอีกต่อไปครับ เพราะฉะนั้นคนน่ะจะหวงเวลานะครับ คนในยุคนี้เนี่ยหวงเวลาของตัวเองมากๆเลย เขาจะให้ค่านะครับกับสิ่งที่มีประโยชน์ และสิ่งที่เขาได้มากได้มากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยหลงกดเข้าไปในคลิปนี้แล้วมันแบบเฮ้ยไม่มีสาระเสียประโยชน์ เขาก็จะแบนแล้วเขาก็ไม่อยากจะดูอีกนะครับ เพราะรู้ว่าเฮ้ยกับคนคนนี้มันมันคาดหวังอะไรไม่ได้ คือมันไม่มี trust อยู่ในนั้น คุณต้องเข้าใจว่าคลิปวิดีโอที่มันเป็นไวรัลเนี่ยในสายความรู้นะนะครับ มันมี trust อยู่ในนั้น อันนี้ไม่ไม่รวมถึงสายพวก entertainment นะ entertainment ก็คือเน้นความสนุกไป แต่นี้จะเน้นเรื่องสายความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีความเชื่อถืออะไรบ้างหรือเปล่าอยู่ในนั้นนะครับ มันมีความเชื่อไหม ถ้าไม่มีความเชื่ออยู่ในนั้น เขาก็ไม่สามารถฝ่าฝีกับใครกับคุณได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้มันมันก็แค่นั้นแหละมันไม่จำเป็นต้องดู แต่คุณเคยเห็นไหมครับ คลิปบางคลิปพลังงานสูง ความรู้ดี เนื้อหาคุณภาพนะครับ การพูดการส่งต่อทุกๆอย่างมีคุณภาพ เราก็อยากจะดูต่อถูกไหมครับ และนั่นแหละครับคือคลิปที่คนอยากดู บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับ มันก็มีปิดกั้นการมองเห็นหมดแล้วครับ แต่มันจะแพ้ value content ครับ แล้วก็แพ้ปริมาณที่คุณนำครับ เพราะฉะนั้นเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพนะครับ แล้วก็คุณภาพก็จะตามมาเมื่อคุณฝึกมากพอนะครับ คุณจะเริ่มรู้เองว่าจะต้องทำเนื้อหาคุณภาพแบบไหนสื่อไปที่คนดูนะครับ เพราะฉะนั้นให้ฝึกทำแบบนี้ ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้และเป็นสาระดีๆ พิมพ์คำว่าชอบใต้คอมเมนต์ครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ